การพบกันของสองอัศวินในป่า คืนสุดท้ายขณะที่น็อตกำลังหาที่สำหรับนอนอยู่ เขาสังเกตเห็นว่าม้าของเขาเหยียบลงบนที่ดินแปลงหนึ่งซึ่งสดใหม่ มีน้ำหล่อเลี้ยง และไม่มีก้อนกรวดสักก้อนอยู่เลย และเมื่อมองขึ้นไปข้างบนก็พบช่องที่แสงลอดลงมาได้ระหว่างคบไม้ ห่างออกไปเขาเห็นซิดนอนอยู่และม้าผูกอยู่กับต้นไม้ ซิด ซิดลุกขึ้นมา เขายังไม่หลับ น็อต เป็นไงบ้าง เจ้าเจอต้นโคลเวอร์นั่นหรือเปล่า น็อตเป็นฝ่ายถามซิด ไม่เจอ แต่จริงๆแล้วข้าไม่ได้หามันมาสามวันแล้ว วันแรกโนมบอกข้าว่าในป่านี้ไม่มีต้นโคลเวอร์หรอก ข้าเลยตัดสินใจเลิกหา ถ้าอย่างนั้น น็อตถาม เจ้ามาทำอะไรอยู่ที่นี่เล่า ทำไมไม่กลับไปที่ปราสาท ก่อนที่ซิดจะมีโอกาสได้ตอบ น็อตเห็นเสื้อผ้าของซิดเปื้อนตะไคร่น้ำที่มักขึ้นอยู่ตามต้นไม้ รองเท้าก็เปื้อนดินโคลนเต็มไปหมด โดยรวมๆแล้วเสื้อผ้าของซิดดูสกปรกอย่างเห็นได้ชัด นับจากสี่วันที่ผ่านมาในป่ามหัศจรรย์ ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าล่ะเนี่ย ตั้งแต่ที่โนมบอกกับข้าว่าต้นโคลเวอร์ไม่อาจขึ้นได้ในป่ามหัศจรรย์นี้ ข้าก็ง่วนกับการสร้างพื้นที่นี้ขึ้นมา ดูสิ ที่นี่มีน้ำสะอาด และมีปุ๋ยอุดมสมบูรณ์ มากับข้าทางนี้สิ ข้าจะพาไปดูลำธารที่ข้าขุดมาจากทะเลสาบที่เทพีอยู่ และดูนี่สิ ดูนี่ ซิดพูดต่อด้วยความตื่นเต้น และดีใจที่ได้แสดงสิ่งที่เขาสร้างขึ้นให้ใครสักคนดู นี่เป็นก้อนกรวดและกิ่งไม้ทั้งหมดที่ข้าเอาออกมาในสองวันนี้ เพราะข้าไม่รู้ว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าที่ใดที่มีก้อนกรวดน่ะ น็อตขัดขึ้น นี่เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ เจ้าจะบ้ามาสร้างแปลงขนาดเท่าแมวดิ้นตายไปทำไม ทั้งๆที่เจ้าไม่รู้เลยว่าต้นโคลเวอร์วิเศษจะงอกขึ้นมาที่ไหน เจ้าไม่รู้เหรอว่าป่านี่กว้างใหญ่กว่าแปลงดินเล็กๆนี้เป็นล้านๆเท่า เจ้าโง่หรือยังไง เจ้าไม่รู้ตัวเหรอว่าสิ่งที่เจ้าทำนั่นน่ะไม่มีเหตุผลเลย ไม่มีใครบอกเจ้าสักหน่อยเหรอว่าจะต้องทำที่ไหน เจ้าเสียสติไปแล้ว ไว้พบกันที่ปราสาทก็แล้วกัน ข้าจะไปหาที่สงบสงบนอนค้างแรม น็อตหายลับไปท่ามกลางหมู่ไม้ ซิดมองตามไป เขาประหลาดใจกับคำที่น็อตกล่าว และเขาก็คิดว่า เมอร์ลินบอกกับเรา เมอร์ลินบอกว่าเราสามารถจะเจอต้นโคลเวอร์วิเศษได้ แต่ไม่ได้พูดว่าไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรสักหน่อย
กฎแห่งความโชคดีข้อที่ เจ็ด คนที่เชื่อแต่เรื่องโชคจะเห็นว่าการสร้างสภาวะที่เหมาะสมเป็นเรื่องไร้สาระ คนที่ลงมือสร้างสภาวะที่เหมาะสมให้เกิดขึ้น จะไม่กังวลเรื่องโชค